สวัสดีครับน้องสแน็คสัปดาห์นี้ครูทำคลิปช้าไปหน่อยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้เจอกันละอ้าวฝากน้องสแน็คฝึกคอร์ดสองคอร์ดเออสามคอร์ดเนาะที่เราเรียนกันครั้งล่าสุดนะมี E minor มี G มี C แล้วก็มี G เนาะเดี๋ยวครูจะเล่นให้ดูสองแบบนะถ้าเล่นตัวนี้ยังไม่ทันเดี๋ยวครูจะมีแบบง่ายให้อีกนิดนึงอ่าลองฟังก่อนเนาะวิธีทำเพลงนี้คือเราจะเล่น E minor สามที แล้วก็เปลี่ยนแล้วก็ C C C G E minor G C C C G อ่าลองดูเล่นกับเพลงนะ ตัวนี้ยังไม่ต้องเล่นนะเริ่มตรงที่เป็นเพลง ตรงนี้
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again.
ตรงนี้จะพิเศษนิดนึง C C C G แล้วก็ C G อีกรอบ
When I see you again.
อ่า
Damn.
ต่อไปแบบง่ายก็คือเราจะเล่น E minor อย่างนี้นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ต่อไป G นะเอาแค่นิ้วเดียวพอนิ้วนางไม่ต้อง อย่าดีดลงไปถึงสายหนึ่งนะครับเล่นแค่ข้างบนพอ ต่อไป C ก็เล่นแค่นี้พอเอาลงมาหนึ่งสาย กลับขึ้นไปที่เดิมโอเคเดี๋ยวครูเล่นกับเพลงให้ฟัง
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.
โอเคลองดูนะครับพรุ่งนี้เอาแค่นี้พอ
Damn,
ละ
who knew? All the